กับใครอะจ๊ะ
กับผู้ใหญ่
อ๋อมากับผู้ใหญ่
กับบ้านกับเมืองลูกหลาน
อ๋อจ้ะผ้าน่ะงามออกนะ ผู้ใดเฮ็ดให้ล่ะ
หลานชาย
อันนี้ฉันเคยให้ศิลปาชีพลองทำนะลองทำว่าลายไทยเนี่ยแล้วปนไหมพรม หน้าหนาวเนี่ยดีแล้วขายได้ด้วยนะ สวย ไหมนี่ไหมหลวง ใครสอนให้ทอจ๊ะ
แม่
แม่สอนแล้วแม่ยังอยู่เปล่าจ๊ะ ยังอยู่นะ แล้วทอผ้าสม่ำเสมอหรือเปล่าค่าสมาชิกทอผ้านะ พยายามทอแล้วเดี๋ยวรับไหมเอาไปด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ยังเฮ็ดไหวปะ
เฮ็ดอยู่
นะจ๊ะ และบ้านดอนสมบูรณ์เนี่ย ตำบลทุ่งจังหันเนี่ย ยังมีคนที่ สาวไหมและเลี้ยงดักแด้ ยังมีหลายบ่
มีหลาย
สมาชิกทอผ้าได้ไหมจ๊ะ ได้จ้ะ ทอผ้าไหมขายเนี่ย ปีหนึ่งได้สักเท่าไหร่ คน กรุงเทพก็คงอยากมาเห็นนะ เข้ามาเห็นมาดู
เคยนำ
หนักประมาณ 400 กิโล
เคยนำ
สอนลูกหลานตัวเองได้ แล้วเป็นที่ที่ค่อนข้างราบ ไม่เป็นไรเวลาลูกหลับก็ทำได้ นะลูกหลับเวลาลูกนอนเราก็ทำเวลาลูกตื่นเราก็เลิกทำ อย่างโบราณนี่สวยนะคะทำนี้มาหลายๆตัว หกล้มมาที่สูงไหมจ๊ะ แล้วเขาชอบเรียนหนังสือไหม ดีที่เขาชอบเรียนหนังสือ ตอนนี้ไปอาศัยใครอยู่หรือเปล่า ไปอยู่บ้านแม่ ก็ทำไร่ข้าวแล้วปลูกข้าวเจ้าปลูกกระหล่ำปลี เนี่ยสวยสวยสวยเนี่ยอยู่บ้านไหนจ๊ะ
แกน้อย
บอกแกน้อย แล้วก็ปลูกข้าว สวยสวย แม่ตู้สวัสดีจ้า เลขที่ 7 หมู่ 5 บ้านดงน้ำเย็น ตำบลคำตะกร้า อำเภอคำตะกร้า สกล ไม่ทราบว่าเรียกผ้าอะไรเคยเห็นไหมจ๊ะอย่างเงี้ย ของชาวอีสานเหมือนกัน สุรินทร์สวย นี่ละหางกระรอกที่สวยเอาหนุ่มๆดูจ้ะเนี่ย